ไปกันที่จังหวัดน่านค่ะน่านเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักลงมาแล้วก็มีน้ำท่วมขังนะคะเขาบอกว่าที่จังหวัดน่านเองค่ะระดับน้ำในแม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำสาขาตอนนี้เริ่มลดลงแล้วนะคะจากฝนที่หยุดตกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังพื้นที่ตอนใต้ค่ะในเขตอำเภอเวียงสาที่มีมวลน้ำไหลผ่านเพราะว่าอาจจะเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมได้ค่ะ เมื่อวานนี้น้ำในแม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำสาขานะคะก็เพิ่มระดับสูงขึ้นโดยทางเทศบาลเมืองน่านเร่งเปิดฝาท่อตามถนนสายต่างๆเพื่อจะระบายน้ำออกจากถนนในเขตเทศบาลเมืองน่านทำให้พื้นที่ในเขตเมืองสถานการณ์ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วก็ฝนหยุดตกแล้วนะคะส่วนเส้นทางหลวงสายบ่อเกลือเฉลิมพระเกียรติที่เกิดดินสไลด์ปิดทับผิวทางจราจรขณะนี้แขวงทางหลวงน่านที่สองก็ได้นำเครื่องจักรเข้าดำเนินการแก้ไขเปิดเส้นทางการจราจรสามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วค่ะ
ด้านนายวรกิติสิทธิภากรผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มที่อาจจะเกิดขึ้นขอให้ชาวบ้านเก็บข้าวของเครื่องใช้ไว้ที่สูงและติดตามระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมพร้อมอพยพอยู่ที่ปลอดภัยโดยเฉพาะในเขตตอนใต้ของจังหวัดน่านได้แก่อำเภอเวียงสาที่มวลน้ำจากลำน้ำน่านไหลผ่านเพื่อลงสู่เขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อไป ส่งกำลังใจให้นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนครับแต่วันนี้